สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทั้ง FC ใหม่และก็ FC เก่าเนาะที่มาเป็นกำลังใจให้ช่อง Pa Duern Channel นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันเนาะนะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้องจ๋าขอบคุณที่มาเยี่ยมชมช่อง Pa Duern Channel นะคะ หรือว่าพี่น้องอยู่ใดๆในโลกนี้ก็ตามขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้กำลังใจกันเนาะนะคะ แล้วก็มาซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะนะคะ คลิปนี้นะคะป้าเดือนจะพาไปเที่ยวนะคะ กับหนุ่มลาวนะคะหนุ่มลาวคนนี้เนี่ยเขาเป็นครูดอยนะคะ แล้วทีเนี้ยหรือว่าครูอาสาเนาะนะคะป้าเดือนชอบเขามากๆเลยนะคะ เพราะว่า เขาทำคลิปเนี่ยดูน่าดี ดูดีน่าดูเลยนะคะ ทีนี้ เขาจะไปเที่ยวประเทศไทย แล้วทีนี้การไปเที่ยวประเทศไทยครั้งนี้ของเขาน่ะก็เป็นครั้งแรก แล้วทีนี้เขาก็รีวิวถนนของประเทศไทยเรานะคะ แล้วทีนี้เขาก็ดูแบบว่าตื่นเต้นมากๆเลยกับถนน ในประเทศไทยเราที่เขายังไม่เคยเห็นว่าประเทศไทยเรานั้นน่ะสะดวกสบายแค่ไหน อันนี้เนี่ยแค่ต่างจังหวัดเท่านั้นนะคะ เชียงราย แต่ถ้าในกรุงเทพอ่ะเขาจะตื่นเต้นแค่ไหนเนาะแล้วทีเนี้ย แอดมินจะพาไปดูว่าเขาตื่นเต้นกันอย่างไรเมื่อเขาเห็นถนนฝั่งไทยเราเนาะนะคะ ไปค่ะเราไปชมกันว่าเขามีอาการอย่างไรกันบ้างนะคะ
คือเดี๋ยวนี้เลยแม่นเฮาได้มาฮอดอยู่ที่หน้าด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่
มาดูด้วยกันนะคะ
ด่านสากลขัวมิตรภาพ
ตอนนี้เขาถึง
4
ชายแดนแล้วนะคะแดนข้ามฝั่งแล้วเนาะนะคะ
ห้วยทรายเชียงของเนาะพี่น้องเนาะ คือด่านตัวนี้แหละแม่นครูดอยหามาเป็นครั้งเทื่อทำอิฐเนาะเป็นครั้งแรก
มาถึงฝั่งไทยแล้ว
คือสุดแล้วที่ว่าครูดอยพาลูกอุ้งอิงที่ว่าเอื้อยฮักมาส่ง ครูดอยเนาะแล้วแม่นอยู่ด่านเทิงเนาะเป็นเขาจะขี่เรือข้ามไปเนาะแต่ว่าตัวนี้เป็นด่านอยู่ขัวเลยพี่น้องหมายความว่าเราจะขี่รถข้ามขัวเลย จะเป็นครั้งแรกของครูดอยที่ว่ามาทางนี้เนาะ
ยังไม่เคยเห็นสักที
คือเดี๋ยวนี้แหละแม่นเนาะพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเส้นทาง โอ้สะดวกสบายหลายพี่น้องเนาะ อยากให้บ้านเฮาเป็นจังนี้แท้เด้เนาะ นี่เส้นทางจะเป็นเส้นทาง น่าจะเป็นเส้นทาง4เลนนะพี่น้องเนาะ
คือเขาตื่นเต้นมากเลยเนาะ
ถ้าบ่แม่น4 ก็แม่น 6 นี่แหละ ถ้ารถเมล์เนาะพี่น้องเนาะคือตามที่ว่าเราสอบถามเขาก็ว่า รถเมล์จะออกอยู่ทุกๆ1ชั่วโมงพี่น้องเนาะคือเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องคือปัจจุบันนี้แหละแม่นรถเมล์ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ดูไปด้วยกันนะ
เบิ่งเส้นทางที่อยู่ระหว่าง เชียงของไปหาเชียงรายพี่น้องเนาะเส้นทางจะซื่อพี่น้องคือจะเป็นเพียงไปคือว่า ตั้งแต่เชียงของไปหาเชียงรายพี่น้องภูดอยยังบ่เห็นขึ้นดอยจักบาทเดียวพี่น้องเนาะคือจะเป็นทางเพียงเลยเนาะพี่น้องเนาะต่างจากบ้านเฮาหลายพี่น้องเนาะ
อันนี้ถนนต่างจังหวัดเนาะไปเชียงราย
แล้วก็ที่สำคัญพี่น้องคือให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ คืออยู่ ฝั่งลาวพี่น้อง คือรถ แล่นเนาะคือเฮาจะแล่นอยู่เบื้องขวาพี่น้องแต่ว่ามาอยู่ฝั่งไทยแล้วแม่นรถเขาจะแล่นอยู่ฝั่งซ้ายพี่น้องเนาะคือให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ ก็จะแตกต่างกันไปนะพี่น้องเนาะ อีกบ่อนนี้ก็เป็นอีกบ่อนหนึ่งพี่น้องที่ว่าทางมันค่อนข้าง ซื่อและค่อนข้างงามพี่น้องเนาะนี่ ซึ่งว่ากูดอยบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านเฮามันบ่มีแบบนี้พี่น้อง นี่ จะเป็นทางซื่อแล้วก็งามพี่น้องเนาะจะเป็น ทั้งหมดจะเป็นอยู่4เลนน่ะ6เลนน่ะอ้ายเนี่ย ทางนั้นก็ว่า4เลนน่ะ6เลนน่ะ เป็นทาง4เลนเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่ว่าอ้ายเพิ่นบอกนี่ทางนี้2เลนแล้วก็ทางนั้น2เลนพี่น้องเนาะ โอ้ คัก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 พี่น้อง
4 กิโล แท็กซี่4 กิโล
เนาะ คักสุดพี่น้อง
ไกลคนแล้วเนาะ 44
โอ้ พี่น้องทาง
ทาง
สุดยอดพี่น้อง บ่มีบ่อนติเลยเนาะพี่น้องเนาะ
สะอ่อนนะทุกคนถนนบ้านเพิ่นกับถนนบ้านเฮา
แตกต่างกันหลายพี่น้อง
คำจะบรรยาย
สุด บ่มีคำบรรยายเลยเนาะพี่น้องเนาะความที่ว่ามันสะดวกมันสบายเนาะ แล้วก็นอกจากที่ว่าทางมันจะสะดวกสบายพี่น้องนี่ คืออยู่ทางเทิงพี่น้องนี่จะมีดอกไฟเนาะคือไฟฟ้าแสงสว่าง น่าจะแม่นเนาะอ้ายเนาะนี่ อ๋อพี่น้องเนาะแล้วก็กลางคืนพี่น้อง จะบ่มืดพี่น้องเนาะกลางคืนมันจะ หุ่งคือกลางเว็นเลยเนาะพี่น้องเนาะตามตลอดเส้นทางเนาะคือจะมีไฟแสงสว่างแบบนี้เนาะพี่น้อง โอ้สะดวกสบายพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องคือให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ่นี่พี่น้องนี่ คือทางมันจะซื่อไปจนว่าสุดสายตาเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ดูไปด้วยกันนะคะ
บนพู นเนาะ นี่เนาะตอนนี้เห็นแจ้งแล้วนะพี่น้อง เบิ่งพูนสุดสายตาเลย สะดวกสบายในการขับขี่พี่น้องเนาะ คือ เส้นทางเป็นแบบนี้แล้วก็มันจะเฮ็ดให้การเดินทางคือค่อนข้างปลอดภัยนะพี่น้อง
เขาบรรยายแบบตลอดทางเลยนะ
เพราะว่า มันสะดวกสบายแล้วก็ค่อนข้างคือรถจะแล่นแบบเลนไผเลนมันเนาะพี่น้อง เราจะไปข้ามสะพานเนาะ
หนองหลวง
สะพาน
หนองหลวง
หนองหลวงเนาะพี่น้องเนาะอ้ายเพิ่นว่างามเนาะพี่น้องเนาะแล้วครูดอยจะเห็นเทื่อนี้เป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะว่าครูดอยบ่เคยมา อ้ายเพิ่นว่าสะพานหนองหลวงงามพี่น้องเนาะ
ครับพี่
ດຽວຖ້າເບິ່ງແລ້ວກໍຖ້າລຸ້ນໄປນຳກັນພີ່ນ້ອງວ່ามันจะงามส่ำใด
ตื่นตาตื่นใจมากเลยอ่ะ
คือเฮาเดินทางมาฮอดระยะหนึ่งพี่น้องนี่ คืออยู่บ่อนนี่มันจะมีสะพานพี่น้องเนาะ เป็นสะพานหนองหลวงพี่น้อง ใต้สะพาน กลับรถเนาะ นี่ เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้อง คือให้พี่น้องได้เบิ่งสังเกตอยู่ทางเทิงเนาะพี่น้อง จะเป็นลวดลาย
โอเคค่ะนะคะ
ก็จะเป็นไฟนี่พี่น้อง
นี่แหละเห็นไหมล่ะ
โอ้ซื้อพี่น้องนี่ให้พี่น้องได้เบิ่ง
เขาตื่นตาตื่นใจมากๆเลยกับการที่เขาได้มา
ค่อนข้างยาวเติบพี่น้องนี่
เห็นถนนในเมืองไทยเราเนาะนะคะ
ตัวนี้จะเป็นแม่น้ำเนาะ
เขาดูตื่นตาตื่นใจมากๆเลยกับการที่เขาได้มาเห็นถนนในเมืองไทยเราเนาะทั้งที่ประเทศลาวนะเขายังไม่มีอย่างนี้เนาะถนนประเทศลาวนะส่วนมากก็ยังไม่เจริญเท่าประเทศไทยเราเนาะนะคะทีนี้การเดินทางของเขานะก็ไม่สะดวกสบายเท่าไหร่ถ้าหน้าแล้งก็จะมีอะไรอะทางแบบว่าเป็นฝุ่น เวลารถวิ่งเนี่ยจะมีฝุ่นเต็มไปหมดเลยปกคลุมไปหมดเนาะแต่ถ้าเป็นฤดูฝนถนนก็จะเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรประมาณนั้นเนาะนะคะทีเนี้ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเมืองไทยเราอ่ะก็ผ่านมาหลายสิบปีแล้วอ่ะนะคะก็เคยมีแบบนี้แต่ก็ผ่านมาหลายสิบปีแล้วจนสมัยนี้เมืองไทยเราอ่ะไม่มีอย่างนี้แล้วอ่ะนะคะทีเนี้ย พอเขาได้มาเห็นถนนทางเมืองไทยเราเขาก็ดีใจมากๆเลยที่เขาแบบว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเขาได้มาเห็นแล้วก็ได้มาสัมผัสว่าอุ้ยประเทศไทยน่ะถนนเขาดีมากเลยนะแล้วก็การจราจรของเขาก็ แบบ ไม่ติดขัดอีตรงที่ว่าทางไปก็ไปทางเลนไหนไปก็ไปเลนไหนมาก็มาจะไม่ใช้เลนเดียวกันนะหรือต้องมาคอยหลบหลีกกันอยู่อะไรประมาณนี้เนาะทีนี้ทำให้เขาตื่นตาตื่นใจมากๆเลยอ่ะก็ดีใจเนาะที่บ้านเราอ่ะทำให้ต่างชาติเขาหรือว่าคนประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยเขาได้เห็นแล้วก็เขาก็ได้ ชื่นชมไปกับประเทศไทยเรากับคนไทยเราที่มีบ้านเมืองที่สวยงามแล้วก็มีความเจริญแบบว่าก้าวกระโดดไปแบบว่า ทั้งที่หลายๆประเทศเขาก็ยังไม่เป็นแบบบ้านเราเลยเนาะนะคะเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Paduern Channel นะคะขอบคุณที่ติดตามนะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ ขอบคุณคลิปจากครูดอยอาสานะคะ